คุณเคยรู้สึกเบื่อเบื่อ เวลาที่สามี ไม่อยู่บ้านหรือเปล่าคะ แล้วเวลาที่สามีของคุณ ไม่อยู่บ้าน เวลาที่คุณมีความต้องการทำเรื่องแบบนั้น คุณทำยังไงกันหรอคะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนุ่นนะคะ ฉันอายุ ยี่สิบหก แล้วค่ะ เพิ่งแต่งงานอยู่กินกับสามี ได้แค่ครึ่งปีเองค่ะ สามีของฉัน ทำอาชีพ ขับรถส่งของตอนกลางคืนค่ะ ส่วนฉัน ขายเสื้อผ้าที่ตลาด อยู่ใกล้ๆบ้านของสามีฉันเองค่ะ ฉันเช่าร้านเล็กๆที่ข้างตลาด ฉันเลยไม่ต้องขนเสื้อผ้าไปกลับค่ะ ตอนนี้ ฉันอาศัยอยู่บ้านของสามี พวกเรา อยู่กันสามคนค่ะ มีฉัน สามีของฉัน และพ่อของสามีฉันค่ะ บ้านของสามีฉัน เป็นบ้านสองชั้น ข้างล่างเป็นปูน ข้างบนเป็นไม้ ฉันกับสามี นอนที่ห้องข้างล่างค่ะ ส่วนพ่อของสามีฉัน นอนอยู่บนบ้านค่ะ ฉันกับสามี ไม่ค่อยมีเวลา ทำเรื่องอย่างว่ากันหรอกค่ะ เพราะสามีของฉัน ส่วนมาก เขาจะขับรถ ส่งของตอนกลางคืน บ้านของสามีฉัน อยู่ในตัวเมืองค่ะ แล้วตลาด ก็อยู่ไม่ไกล ฉันเลยเดินไป เดินกลับที่ร้านเสื้อผ้าของฉัน ทุกวันประมาณเก้าโมงเช้า ฉันก็จะออกไปเปิดร้านขายเสื้อผ้า กว่าจะกลับ ก็สามทุ่มกว่าๆ ฉันกับสามี เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กัน สามีของฉัน ไม่ได้ขับรถส่งของประจำหรอกนะคะ เวลาใครมีของเยอะๆ ถึงจะมาจ้างค่ะ แต่ก็มีงานเกือบทุกวัน อาทิตย์หนึ่ง หยุดเต็มที่ ก็แค่สองวันเองค่ะ ทำให้ฉัน กับสามี ได้ทำเรื่องแบบนั้นกัน อาทิตย์ละสองวันเองค่ะ มันก็ดีเหมือนกันนะคะ ที่นานๆที เราจะได้ทำเรื่องแบบนั้น มันรู้สึกไม่เบื่อ และอารมณ์มันถึงใจมากเลยค่ะ แต่อาทิตย์ละสองครั้ง สำหรับฉัน มันคงไม่พอมั้งคะ เพราะหลายครั้ง ที่เวลาสามีของฉันไม่อยู่ ฉันจะมีความรู้สึกต้องการ ทำเรื่องแบบนั้น แต่จะทำไงได้ล่ะคะ ก็สามีของฉันไม่อยู่ ฉันเลยต้องทำใจ ข่มใจ ข่มอารมณ์ของตัวเองให้ได้ แต่มันก็ยากเหมือนกันนะคะ เพราะเวลาที่ฉันมีความรู้สึกต้องการทำเรื่องแบบนั้น ฉันก็จะหันไปดูซีรีส์ ดูละครค่ะ แล้วบางครั้ง ฉันก็จะไปเจอฉากที่ทำให้ฉันมีความรู้สึกแบบนั้นมากขึ้นไปอีก แล้ววันนี้ สามีของฉันก็ไปส่งของค่ะ เขาโทรมาบอกฉัน ว่าเขาจะออกไปส่งของตั้งแต่หัวค่ำเลย บางทีฉันก็รู้สึกเบื่อเหมือนกันนะคะ ที่สามีของฉันบ้างาน และไม่มีเวลาให้ฉันมากขนาดนี้ ทั้งๆที่เราเพิ่งแต่งงานกันได้แค่ครึ่งปี แล้ววันนี้ เขาก็บอกว่าเขาจะซื้อกับข้าวมากินกับฉัน ที่ร้านขายเสื้อผ้านี้ค่ะ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้มา แล้วก็ไปทำงานของเขา ฉันก็เลยต้องออกมาหาซื้ออะไรไปกินเอง เหมือนทุกวันที่เคยทำ ฉันกินข้าว แล้วอยู่ที่ร้านขายเสื้อผ้าของฉัน วันนี้โชคดีมากเลยค่ะ ลูกค้าเข้ามาซื้อของที่ร้านฉันเยอะมาก จนเสื้อผ้าเกือบหมดเลยค่ะ บางไซส์ บางแบบก็หมดแล้ว ฉันเลยปิดร้าน แล้วเดินกลับบ้าน เพื่อไปเอาเสื้อผ้าที่บ้าน ไปไว้ที่ร้านค่ะ ร้านที่ฉันเช่าขายเสื้อผ้าอยู่ เป็นห้องเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก ทำให้ฉันต้องเอาเสื้อผ้าบางส่วน ที่เป็นไซส์เดียวกัน แบบเดียวกัน และสีเดียวกัน ไว้ที่บ้านด้วย เพราะถ้าจะเอาไว้ที่ร้านหมด ก็คงจะดูรกและเยอะเกินไปค่ะ ตอนนี้ประมาณสองทุ่มกว่าแล้ว ฉันเลยกะว่าจะเอาเสื้อผ้าไปเพิ่มที่ร้านเลย แต่พอฉันกลับมาที่บ้าน ฉันก็รู้สึกแปลกใจค่ะ พ่อของสามีฉันไม่ได้ล็อกประตูบ้านไว้เหมือนทุกวัน แต่ไฟบนบ้าน ห้องของพ่อสามีฉันเปิดอยู่นะคะ ฉันเลยแปลกใจ เพราะปกติ เวลาที่พ่อของสามีฉันขึ้นไปบนห้องของเขาแล้ว เขาจะปิดบ้านและล็อกประตูไว้อย่างดีเลยค่ะ ทุกครั้งที่ฉันกลับมา ฉันจะใช้กุญแจไขประตูเข้าไปตลอด แต่วันนี้ประตูบ้านไม่ได้ล็อก ฉันเลยคิดว่า พ่อของสามีฉันน่าจะลืมล็อกประตูค่ะ ฉันเลยเปิดประตูเข้าไปในบ้าน แล้วก็หาเสื้อผ้า ที่จะเอาไปเพิ่มที่ร้าน ในขณะที่ฉันกำลังหาเสื้อผ้าอยู่นั้น อยู่ๆ ฉันก็ได้ยินเสียงคนคุยกัน ดังมาจากบนบ้านค่ะ นั่นยิ่งทำให้ฉันรู้สึกสงสัย เพราะบ้านหลังนี้เราอยู่กันแค่สามคน แล้วตอนนี้สามีของฉันก็ไปส่งของแล้ว เพราะรถของเขาไม่ได้จอดอยู่ที่บ้านแล้ว ดังนั้นที่บ้านก็จะมีแค่พ่อสามีของฉันอยู่บ้านคนเดียว แต่ทำไมฉันถึงกลับได้ยินเสียงคนคุยกันดังมาจากบนบ้าน ฉันมั่นใจว่าเป็นเสียงคนคุยกัน เพราะห้องพ่อสามีของฉันไม่มีทีวีค่ะ แล้วพ่อของสามีฉันก็ใช้โทรศัพท์รุ่นปุ่มกดธรรมดา ถ้าคิดว่าเป็นเสียงละครจากโทรศัพท์ก็คงจะไม่ใช่ ฉันรู้สึกสงสัยมากว่าเป็นเสียงใคร ฉันเลยแอบเดินขึ้นไปบนบ้านเบาๆค่ะ แล้วเสียงนั้นก็เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ และเสียงนั้นก็ดันเป็นเสียงเหมือนกับว่าคนทำอะไรกันอยู่ เสียงนั้นดังมาจากห้องของพ่อสามีฉันเองค่ะ ฉันเลยไปแอบดูค่ะ ว่าใช่แบบที่ฉันคิดหรือเปล่า แล้วถ้าใช่ พ่อสามีของฉันทำกับใคร ฉันแอบดูตรงรูค่ะ แล้วก็ใช่แบบที่ฉันคิดค่ะ เพราะตอนนี้พ่อของสามีฉันกำลังทำเรื่องแบบนั้นกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ ผู้หญิงคนนี้คือคนข้างบ้านของสามีฉันเองค่ะ ฉันรู้สึกตกใจมากที่มาเห็นเหตุการณ์แบบนี้ ฉันไม่อยากจะคิดเลยค่ะ ว่าพวกเขาทั้งสองคนจะแอบทำเรื่องแบบนี้กัน ทีแรก ฉันคิดว่า ถ้าฉันรู้แล้วว่าเป็นเสียงอะไร ฉันก็จะเลิกดู แต่ตอนนี้ ฉันไม่สามารถเลิกแอบดูได้เลยค่ะ เพราะพวกเขาทำเรื่องแบบนั้นกัน ได้เล่าหลอนมาก แล้วลีลาของพวกเขา แต่ละท่า ก็เด็ดมากเลยค่ะ บวกกับเสียงที่พวกเขาพากันปลดปล่อยออกมา ยิ่งทำให้ฉันมีความรู้สึกต้องการมากเลยค่ะ ฉันเลยต้องช่วยตัวเองไปด้วย และแอบดูพวกเขาไปด้วย พอพวกเขาช่วยกันปลดปล่อยอารมณ์กันเสร็จแล้ว พวกเขาก็พากันนอนพักค่ะ แล้วฉันก็แอบได้ยินว่า ผู้หญิงคนนั้นจะรีบกลับ เพราะกลัวว่าฉันจะมาเห็น ฉันก็เลยเลิกแอบดูพวกเขา และเดินลงมาข้างล่างเบาๆ จากนั้นฉันก็เอาเสื้อผ้าที่ฉันหาไว้ไปเพิ่มที่ร้าน ออกจากบ้านเบาๆค่ะ เพราะฉันเองก็กลัวพวกเขารู้เหมือนกัน ว่าฉันแอบมาเห็นพวกเขาทำอะไรกัน ฉันก็เลยทำเหมือนว่าฉันไม่ได้กลับมาที่บ้าน วันต่อมา ฉันก็ทำตัวเหมือนปกติ ทำเหมือนกับว่า เมื่อคืน ฉันไม่ได้แอบเห็นอะไร และฉันคิดว่า นี่คงไม่ใช่ครั้งแรก ที่พวกเขาแอบมาทำเรื่องแบบนั้นกัน แต่ฉันยอมรับเลยค่ะ ว่าพ่อสามีของฉัน ลีลาเด็ดมาก เด็ดไม่แพ้ ลูกชายของเขาเลยค่ะ